สวัสดีค่ะ เช้าวันอังคารที่ สามสิบ สิงหาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า เส้นทางบุญของฉัน
สวัสดีครับ
นำบุญมาฝากนะคะ บุญรักษาเทวดาคุ้มครอง พระรัตนตรัยปกป้อง เช้านี้เพิ่งจะ เขาเรียกว่าอะไร ภาษาบ้านๆ ไหวตัวดีหน่อย เพราะว่า เมื่อวันศุกร์เสาร์อาทิตย์ วันศุกร์ต้องอีกมีงานอยู่ที่ <coughs> สัตหีบ เราก็ไปนอนค้างที่นั่นเสาร์อาทิตย์ แล้วก็ทานอาหารทะเล โดยเฉพาะอะไรนะคะคุณแดง ที่หนูท้องเสีย
หอยนางรม หอยนางรม
หอยนางรม หอยนางรมเป็นเหตุ
อุตส่าห์ล้างโซดาอย่างดี
แต่มันมีอีกถ้วยหนึ่งที่ไม่
ไม่ล้าง
ที่ได้ล้างน้ำอย่างเดียวแล้วลืมล้างโซดา ไอ้ถ้วยนั้นแหละ เอาดันเอาเก็บเข้าตู้เย็นต่อไปอีกนะ ไปแช่รวมกับกุ้งดอง กุ้งดองน้ำปลา ทั้งสองคนแม่ลูกเลย
เลยไม่ไม่รู้
คุณลุงแดงนะเขาไม่ได้ทาน เขาโชคดีไป ส่วนป้าตากับน้องอิมก็
เพราะ
แล้วน้องอิมก็เขาเรียกว่าอะไร ปวดท้องเมนด้วย โอ้ยไปกันใหญ่เลย
เพราะอาหารเพราะอาหารทะเลปกติผมไม่ค่อยชอบอยู่แล้วเพราะเนื่องจากว่า ผมเคยแพ้อาหารทะเลแล้วก็
เออใช่
เขาเรียกแพ้พวกเลือดสีน้ำเงิน พวกปูพวกอะไรพวกเนี้ย
นั่นแหละคุณลุงก็เลยโชคดีไป โอ้โห แต่ป้าตา โอ้โห ท้องเสียตั้งแต่ ทานอาหารทะเลวันเสาร์นะ วัน วัน วันศุกร์เย็นแล้วก็วันเสาร์ แล้วก็ <coughs> เดินทางอ่ะ ไปไหว้ ไปวัดช่องแสมสารนั่น ร่างกายเริ่ม เริ่มแบบ ปั่นป่วนใน
ท้อง
<coughs> ในท้องเลยแหละ ต้องใส่แพมเพิร์ส ไม่น่าเชื่อเลยนะคะว่าป้าตาใส่แพมเพิร์สแล้วนะ ต้องใส่แพมเพิร์ส เพราะว่า เออ ไม่ไว้ใจเลยแหละ แล้วก็พอไปไหว้ เออ วัดช่องแสมสารเสร็จไปทำบุญเสร็จเรียบร้อย แล้วก็ไปวัด เอ่อ ไปวิหารหลวงพ่อดำ <coughs> ไปร่วมถวาย เออ สร้าง
กระเบื้อง
เอ่อ กระเบื้องศาลาที่นั่น แล้วก็คนเยอะก็เลยไม่ไหวอะ รู้ รู้เลยเลยว่าร่างกายเริ่มไม่เนี่ย ผะอืดผะอมบอกไม่ถูก ก็เลยบอกว่ากลับ กลับเลย เอ่อ น้องอิ่มก็ขับรถเอง ก็เขาจะได้รู้เส้นทางอ่ะ เสร็จแล้วก็กลับถึงบ้านเกือบเที่ยงนะ เกือบเที่ยง กลับมาถึงบ้านก็หมดไส้หมดพุงเลย แล้วแล้วไม่ไหวจริงๆไม่ไหวนั่นคือลุกไม่ได้จริงๆเลยใจอยากจะลุกขึ้นไปเตรียมอาหารถวายพระ ก็เลยต้องให้เมื่อวานก็ให้แสงบุญกับ คุณลุงแดงไปซื้อ
อืม
อะไรนะซื้อกับข้าวซื้อไข่กระทะกับ
ค่ะ
ต้มเลือดหมูถวายพระแล้วฝนก็ตกด้วยป้าตาโอ้โหรู้เลยว่าเพลียเนี่ยต้องทานไอ้นี่นะคะเขาเรียกอะไรนะเกลือแร่ใช่ไหม ตึกเขียวนะคะเภสัชบ้านค่ายจัดยาดีเป็นอันดับหนึ่งเลย เราครอบครัวเราบอกเลยนะ
อืม
จัดยาดีมาก แล้วก็ ให้ยาทานแก้อาเจียนมาด้วย เพราะว่าโอ้โห ปีนี้เป็นปีที่ป้าตา ถึงเราจะพร้อมยังไงนะคะแต่ถ้าสังขารเราไม่ให้เนี่ย เราจบเลยนะคะ แข้งขาเดินไปวัดไม่ได้นั่งสมาธิภาวนาไม่ได้แล้วก็ชิ้นนี้ก็จะนอนภาวนา ฉันตั้งใจไว้แล้วว่าสิ่งหนึ่งที่ฉันทำไม่ได้อีกสิ่งหนึ่งฉันจะต้องทดแทนให้ได้ เนี่ยก็เลยรู้เลยว่าเลยบอกคุณลุงแดงเลยว่าเอ้ยเราจะไปไกลกัน ได้แค่ไหนนะคือจะเดินเออน้องอิ่มพาไปสวนนงนุชด้วยไปดูความเป็นไทยโอ้ยอมรับจริงๆนะคะว่าคุณกำพลเนี่ย
เออ เจ้าของเรื่อง
ทำดีมากทำดีมากเลยทำให้คนรุ่นหลังแต่คุณลุงแดงบอกว่าแต่ถ้าคนจนเนี่ยไม่สามารถจะไปได้นะ เพราะว่าเฉลี่ยแล้วคนตกเท่าไหร่นะคะเก้าร้อย
อี
เออพันสามพันสามหาร
มันก็
หารสามอ่ะ
อืม
ตีถ้าพันสี่ อืม
คนละคนละคนละ
สามร้อยห้าสิบ คนละสามร้อยห้าสิบ
ก็มีเงินคนละพันเพราะว่าเพราะว่าค่ากินค่าอยู่ล่ะใช่ไหม
ใช่ อืม
มีนี่เพราะค่าตั๋วนะ <clears throat> แล้วค่าอาหารอีก
ต้องเอาแบบนี้ ต้องต้องเอาแบบว่าทุกหน่วยงานช่วยกันนะคะเนี่ยมันมันเป็นอะไรที่เราสามารถที่จะไปโชว์ต่างประเทศได้เลยว่าเราน่ะมีประเพณีมีขนบธรรมเนียมของคนไทยมีความเป็นไทยมีความเป็นตัวตนของเราเรานี่ไม่ได้น้อยหน้าชาติอื่นเลยอ่ะ ดูไปด้วยท้องไส้ก็ปั่นป่วนไปด้วยก็รู้สึกว่าโอ้โหเนี่ยเนี่ย เสียดายนะที่คนไทยส่วนใหญ่ไม่ได้ดูนะ
แต่ผมคิดว่า
แต่นักเรียนจะได้ดู
แต่ผมคิดว่าคุ้มคุ้มค่า กับค่าผ่านประตูค่าไปดูค่าอะไรคุ้มค่ามากคุ้มค่าโอ้ของมันคุ้มค่า
วันนี้ป้าตาคุณลุงแดงทานข้าวต้มกุ้งเหลือจากพระมาหน่อยหนึ่งส่วนป้าตาก็ทำเป็นข้าวต้มไข่
ดูเนี่ย อืม
วันนี้พระท่านก็จะมีข้าวต้มกุ้ง แล้วก็มีอาหาร คนละถุงง่ายๆเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะกลับสู่ เดิมแหละน้องอิ่มก็วันนี้ออกหน่วยแม่ก็ต้องไปส่งแต่เช้ารีบไปใส่บาตรแต่เช้าเลย คือร่างกายเวลายืนนานๆป้าตาจะป้าตาเนี่ยรู้ทันทีเลยว่าไปไหนอ่ะยังยังไปสวนนงนุชเนี่ยมันไม่สามารถที่จะถอดแมสได้เลยแล้วมันก็ต้อง มันก็จะต้องเดินซึ่งเนี่ยแหละหนึ่งและที่ป้าตาจะเดินไม่ได้เลยนั่นคือการเดินเดินไม่ได้เดินไม่ได้จริงๆเลยแหละก็เลยบอกว่าแย่หน่อย มีคุณลุงแดงคนเดียวแหละอ้าวเมื่อวานไปงานไปงานใครคะไหนเล่าให้ฟังสิ
อ๋อโอ้ยงานป้าปักงานป้าเขาอายุเก้าสิบเอ็ดปี
อืม
<laughs> เลี้ยงทำบุญเลี้ยงพระ
สาวงามบ้านค่ายนะ
โอ้ ป้าปักโอ้โห
ป้าปักนี่เป็นสาวงามบ้านค่ายเลยนะคะ
ป้าปักเนี่ย พูดพูดว่าในเขตไปล้อมเนี่ย โอ้อายุแกยืน หนึ่งใน ห้าไม่ถึง ระดับต้นๆเลยนะเพราะอายุมากระดับแกนี่ไม่ค่อยมีใครนะโอ้
ที่จะแข็งแรง
เห็นผมนี่ผมแกเพราะว่าผมทดสอบแกเรื่อยนี่ใครเนี่ยอืมสมบัติไงล่ะแน่ โอ้ยผมร้อเลยว่าโอ้โหความจำแกเป็นเลิศ
ผ้าไหม
นานๆไปเจอทีนะอ่า
ผ้าไหมนะ ป้าป้าป้าจะใส่ผ้าถุงผ้าถุงที่เป็นผ้าไหม
อ่า
และเสื้อที่เป็นลูกไม้
จำปีละประจำวันละ
แล้วถ้าใครไม่รู้ว่าวันนี้วันอะไรให้ดูสีชุดของป้าป้าจะใส่สีชุดประจำวันเมื่อวานวันจันทร์จะใส่สีชมพู
อ่า ใช่ว่า อ่า สีชมพูเห็นไหมล่ะอ่า
เห็นไหม วันอังคารก็ใส่สีเหลืองวันเขาจะใส่ชุดประจำประจำวันวันเลยแหละ
เออสีเออ วันจันทร์สีเหลืองสีวันอังคารสีเขียวแล้วแกนะ
สมัยก่อนนะ แกจะถีบจักรยานหนูว่าเจอที่ไหนก็ตะเปิดกระจกแล้วบอกว่าป้าคะสวัสดีเออไปไหนไอ้ตาแกจะจำได้แม่น
อืม อ่า
ตอนหลังลูกๆลูกๆก็ไม่ให้
โอ้จำแม่น
ไม่ให้แม่ถีบจักรยานแล้วหนูยังจำได้ไม่ให้ถีบแกก็ไม่ถีบแกใช้จูง แกจูงอะเพราะแกบอกว่าจูงอะมันไม่ล้มเพราะยังไงมันก็มันมีฐานตัก
อ่า
ตอนหลังล้มไงคนแก่นะเวลานั่นไปเขาบอกการทรงตัวของเราเนี่ยจะจะจะเสีย
อย่างนี้เลยจักรยานถอดเลย
ก็เลยตอนนี้ก็เลยให้แกนั่งอยู่บ้านแล้วก็จะมีคนไปส่งนะไปส่งแกไปคุยพบปะ
อ่า
สังสรรค์เพื่อนฝูงแต่เพื่อนก็จะหายไปทีละคนสองคนเมื่อก่อนก็นั่งคุยกับลุงลุงเลยนะลุงเสริญเออนั่นแหละ
นี่ เสริญ นี่คุณรู้ไหมว่า งานบ้านร้อยปีบ้านค่ายอะไรเนี่ยนะเก่งว่าเดินซื้อของกินซื้อนู่นซื้อนี่ก็ยังเดินมาโอ้แกชอบคุยปะพบปะ
ลูกหลานบ้านนี้สวยทุกคน
เออ เออจำแม่น
บอกได้เลยลูกหลานบ้านนี้สวยทุกคนเลย
โอ้
แล้วก็ เอ่อ นิดใช่ไหมนิดนิตยานิตยา
อ๋อเนี่ย
จองผ้าไตรกฐินวัดหนองคอกหมูไม่ให้จองโอนผ้าไตร ถวายผ้าไตรกฐินวัดหนองคอกหมูเป็นผืนแรกให้ลงชื่อ หยิบปัก
อ่า
นี่เห็นไหมแล้วก็ลูกๆหลานๆก็มีป้าแป๊กก็ทำป้าแป๊กก็จองมาแล้วก็มีอีกคนนึง
นี่ไงจะเมื่อวานเนี่ยปอกตังค์ผมไม่เอา
บอกคือ จองผ้าไตรกับป้าตาจะต้องให้สตังกับป้าตานะคะเพราะว่าคุณลุงแดงก็ไม่ใช่ว่าจะจะจะเป็นคนที่จำอะไรได้เมื่อวานคุณลุงแดงไปซื้อยาแล้วคุณลุงแดงก็เอายาทิ้งขยะ
<laughs> เออ เออ ไม่ยุ่ง ไม่ยุ่ง ผมไม่ยุ่ง ไม่ใช่ผมว่าใส่ถุงผิด
ป้าตาเนี่ยก็จะเป็นคนที่แบบเยาะเย้ยคนที่คนที่ทำความผิด <laughs> เนี่ยก็เลยบอกว่าฝึกไว้ฝึกความจำไว้ เนี่ยชีวิตของเราทุกวันนี้เรามีความสุขกับการที่เราได้ได้ ได้อยู่ในสภาพแบบนี้ ดุบ้างป้าตาเป็นคนที่ดุดุดุบ้างเสียงดังบ้าง ก็ให้รู้เถอะว่าดุด้วยความรัก ว่ากล่าวตักเตือนเนี่ยเพราะอยากให้ได้ดีอยากให้มีสมาธิอยู่กับตัวนะอยากให้มีเนี่ย คือป้าตาไม่สบายก็จะนอนห้องนี้ห้องนี้เราทำไว้สำหรับ พักฟื้น เป็นห้องพักฟื้นนะก็จะ <coughs> มีเตียงนอนสองเตียง ไว้นอนเอเอเขาเรียกเอกเขนกก็จะเป็นห้องอเนกประสงค์
เพราะของจริงเป็นโต๊ะโต๊ะโซฟาไม้
จริงๆก็จะเป็นเอ่อ เป็นเป็นเขาเรียกว่าเป็นอะไรนะห้องอเนกประสงค์จะรีดผ้าทำงานก็อยู่ในห้องนี้ ชีวิตของเราสองคนตายายนะคะมีความสุขตามอัตภาพที่คุณทุกท่านเห็นนี่แหละแล้วก็เมื่อวานคุณน้อง นันทพัฒน์ นันทพัฒน์หรือนันอะไรเนี่ย เขาก็ร่วมสมทบทำบุญมากับป้าตาเมื่อวานเป็นวันเกิดเธอเธอก็ทำบุญมาเอ่อ เก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาท ถวายภัตตาหาร เห็นป้าตาทำบุญ หนูก็เลยอ่าคุณ นันนภัทร ไกรวุฒิภัคพงศ์ ก็เลยบอกป้าตาทำบุญมาป้าตาก็เลยบอกว่าเอ่อทำบุญมาเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทจะให้ถวายภัตตาหารพอดีป้าตาบอกเอาเป็นว่าป้าตาแบ่งไป ร่วมกับพระไตรกฐินวัดหนองคอกหมูห้าร้อยนะคะเพราะว่ามีตาลทำมาสองร้อยใช่ไหมผอ.สายใจทำมาอีกสองสามร้อยแล้วก็
อืม สามร้อยเป็นห้าร้อย
เอ่อน้องนันทนภัทรเนี่ยอีกห้าร้อยก็เต็มหนึ่งผืนเขาบอกได้แล้วแต่ป้าตาใจเนี่ยก็ต้องอนุโมทนาบุญนะคะเนี่ย และนี่นะผอ.กับน้องอ้อยนะผอ.ชลม กับนางปิยพรน้องอ้อยเนี่ยเล็ดลอดเนี่ยและครอบครัวรวมทั้งครู คุณครูปุณณภาทิพวารีนี่ก็ร่วมโอนตังมาแล้วตั้งแต่เมื่อวานหกร้อยบาท ของเดือนกันยา
อืม
สิงหายังไม่หมดเลยกันยามาแล้วเห็นไหมคะเนี่ยแล้วก็เลยบอกว่า
ยังไม่ ยังไม่สิ้นเลย
ถาม ยังยังไม่สิ้นเลยถามว่า ทำไมถึงจะต้องแบบ
รีบ
จะต้องไอ้นี่มากเพราะว่าเราจะต้องทำบัญชีป้าตาจะต้องทำบัญชีแต่ละวันแต่ละขาดไปสลึง ขาด
ไม่ได้
สตังเขาขาดไปหนึ่งสลึงเนี่ยเท่ากับเราจะต้องไปชดใช้เขาอีกกี่ชาติกี่ภพก็ไม่รู้เพราะฉะนั้นสิ่งหนึ่งเลยนะอย่างพวกผ้าไตรอ่ะตอนแรกบอกว่าถ้าผ้าไตรใครทำบุญมาหนึ่งร้อยไม่เป็นไรทำมาเลยสองร้อยสามร้อยทำเลย
เออ ได้ เดี๋ยวรวมให้
ส่วนที่ขาดป้าตากับคุณลุงแดงจะเติมให้เต็มผืนเพราะฉะนั้นไม่ต้องเลยนะคะไม่ต้องกลัวว่าเอ้ย
จะเติม ได้
ยุคนี้เศรษฐกิจแบบนี้ทำบุญกับป้าตาไม่จำเป็นต้องทำบุญเยอะทำบุญน้อยๆเดี๋ยวเราค่อยเติมกันไปร่วมด้วยช่วยกันเกื้อกูลอนุเคราะห์ซึ่งกันและกันนะคะ
ไม่จำเป็น
น้ำใจของคนจนเนี่ยมันเหนียวแน่นและแน่นหนากว่า ใดๆทั้งสิ้น ค่ะก็ฝาก อ้าว สินค้าสินค้าไม่มีก็ที่เห็นเห็นกันอยู่นะคะสินค้าของป้าตาก็จะมีผงซักฟอกไอ้แดงอยู่ไหม
ได้ อ๋ออยู่นี่อ่ะ
นั่น สองอันนั้นด้วย ผงซักฟอกเพียว ฟองน้ำว้าวมหัศจรรย์สเปรย์พ่นปากกระชายขาวสบู่สมุนไพรบัวชมพูนะคะแล้วก็ Wonderful Smile ยาสีฟันนะคะซื้อหนึ่งแถมหนึ่งนะตอนนี้ วิตามินซี สินค้าของคุณนะคะร่วมบุญกับเราทุกวันนะคะ ป้าตาและคุณลุงแดงฝากกดไลค์กดแชร์เส้นทางบุญของฉันด้วยนะคะ เส้นทางบุญของฉัน
สวัสดีครับ
ลาไปก่อนนะคะ
อาวาริวหา ปุรา ปริปุเรนติสาครัง เอวะเมวะ อิโตทินนังเปตานัง อุปกะปริตัง ตุมหัง ขิปเม วะสมิยตุ สัพเพ ปุริสุสังกปา จันโท ปนรโส ยะถา